ต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างการวิเคราะห์แบบสอบถามโดยใช้โปรแกรม Excell นะครับ สมมติว่าเรามีแบบสอบถามอยู่ สิบ ข้อนะครับ มีข้อคำถามอยู่ สิบ ข้อ อาจจะถามว่า มีมาที่นี่สะดวกไหม ได้รับบริการดีไหม ที่นี่มีความสะอาดไหม ทำนองนี้นะครับ ก็ถามไป สิบ ข้อ เป็นการถามความคิดเห็น นะครับ แล้วก็เราเก็บข้อมูลมาทั้งหมด แปด คนนะครับ แบบสอบถามนี้จะมีอยู่ ห้า ตัวเลือกนะครับ ก็คือ หนึ่ง น้อยที่สุดนะครับ เห็นด้วยน้อยที่สุด สอง ก็เห็นด้วยน้อย สาม ก็ปานกลาง สี่ ห้า ห้า ก็มากที่สุดนะครับ เห็นด้วยมากที่สุด หรือว่าชอบมากที่สุดก็แล้วแต่นะครับ เราก็เก็บข้อมูลมา จะเห็นว่าคนที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เเขาตอบคำตอบของคำถามข้อหนึ่งให้คะแนนสามนะครับ ก็คือปานกลาง ข้อสองก็ให้ข้อสาม ข้อสามนี่ก็ ชอบมากหน่อยก็ให้ระดับมากนะครับ เราเอาคำตอบทั้งหมดนะครับ เอามาจัดเรียงกันในลักษณะนี้นะครับ ก่อนที่เราจะวิเคราะห์ การวิเคราะห์แบบสอบถามเนี่ยเราใช้อยู่สองอย่างนะครับ เราใช้ mean กับใช้ standard deviation mean ก็คือค่าเฉลี่ย เฉลี่ยของทุกคนเลย คนหนึ่งเนี่ยเขาเห็นอย่างไรนะครับ ข้อสองเนี่ยก็เห็นอย่างไร แล้วก็หาดูค่า เอส ดี เป็นอย่างไรว่า คำตอบของแต่ละคนเนี่ย เขาเป็นไปในทางเดียวกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันดู ช่วงนี้เราจะหาค่าเฉลี่ยกับค่า เอส ดี ก่อนนะครับ ค่าเฉลี่ยของข้อหนึ่งนะครับ เราก็คลิกที่นี่ เสร็จแล้วเราก็ หาสูตรนะครับ สูตรสำหรับที่จะใช้ใน Excell ค่าเฉลี่ยก็คือ average เราก็มาคลิกที่ฟังก์ชันนี้นะครับ หา average ก็ไล่ลงมา เอ วี นะครับ average นะครับ ตกลงไป ก็คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ เพื่อเข้ามาระบุช่วงที่เราต้องการจะหาค่าเฉลี่ย ในที่นี้ก็คือข้อหนึ่งนะครับ ในคำตอบของทุกคนข้อหนึ่งค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ แล้วก็เลือก ทั้งหมด แล้วก็มา คลิกที่นี่เพื่อจะกลับไปนะครับ จะเห็นว่าเขาให้คำตอบอยู่แล้วล่ะ สามจุดสามเจ็ดห้า นะครับ ก็ตกลง เพราะนั้นเขาปัดเศษให้เรา ถ้าเราต้องการทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ เราก็เลือกทั้งหมด เอาเผื่อค่า เอส ดี ด้วย แล้วคลิกขวา จัดรูปแบบเซลล์หน่อยหนึ่งนะครับ เลือกตัวเลข สอง ตำแหน่งอยู่ที่นี่ก็โอเคแล้วก็คลิกตกลงไปนะครับ เพราะฉะนั้น เขาก็ปัดให้แล้ว สามจุดสามแปด นะครับ สำหรับข้อต่อๆไปเนี่ยเมื่อเราได้ข้อหนึ่งแล้วนะครับการจัดเรียงลักษณะนี้เราสามารถที่จะลากได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสูตรก็จะคำนวณให้ด้วย แล้วก็ลากไป นะครับ เราก็ได้ค่ามีนของทุกข้อเลยนะครับได้ค่าเฉลี่ยของทุกข้อ เพราะฉะนั้นข้อสองก็ได้ สามจุดสามแปด เท่ากันข้อสามก็ได้ สามจุดสองห้า นี่ลดลงหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหาค่าเฉลี่ยของแต่ละข้อนะครับ ส่วนการหาค่า เอส ดี ก็ทำทำนองเดียวกันนะครับสูตรของการหาค่า เอส ดี ก็คือ เอส ที ดี อี วี นะครับเราก็มาที่สูตรนี้นะครับ หา เอส ที ดี อี วี ลงมาเรื่อยๆนะครับ เลยมาแล้วนะครับ เอส ที ดี อี วี อยู่ที่นี่นะครับก็จะบอกว่าประมาณส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ก็คลิกตกลงไป เหมือนเดิมนะครับเราต้องเข้าที่นี่เพื่อจะไประบุช่วงที่เราต้องการจะหาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานคำตอบของข้อหนึ่งของทุกคนก็อยู่ที่นี่นะครับ เมื่อเลือกระบุเสร็จแล้วเราก็คลิกตกลงไป นะครับคลิกตกลงไปอีกครั้งหนึ่งก็จะ เสร็จ นะครับ ทศนิยมสองตำแหน่งเพราะว่าเราได้ทำกำหนดแล้วเมื่อกี้นี้ ก็ลากไปเหมือนเดิมนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ทั้งค่าเฉลี่ยแล้วก็ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของ ทุกข้อแล้วนะครับสมมติว่าข้อหนึ่งเนี่ย สามจุดสามแปด เราอยากรู้ว่า สามจุดสามแปด เนี่ย เฉลี่ยแล้วเป็นยังไงนะครับเราก็มาเปรียบเทียบกับเกณฑ์ดูนะครับ สามจุดสามแปด ก็อยู่ในช่วงนี้ครับในช่วงปานกลาง สองจุดห้าหนึ่ง ถึง สามจุดห้าศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งทุกคนก็มีความเห็นปานกลางนะครับไม่สูงมากไม่ต่ำมากอยู่ปานกลางพอดีพอใช้ได้นะครับ ส่วนความคิดเห็น ศูนย์จุดห้าสอง นี่ไม่ถึงหนึ่งก็แสดงว่ามีความคิดเห็นคล้อยตามกันนะครับความคิดเห็นไม่แตกต่างกัน ก็เชื่อถือได้ นั่นก็เป็นการใช้ Excell วิเคราะห์แบบสอบถามอย่างง่ายๆนะครับ